สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์ Channel นะครับ วันนี้เพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับ จะมารีวิวนะครับ SK ศูนย์ สี่ ห้า N สอง นะครับ ตัวนี้ เป็นตัว Copeco SK หนึ่งร้อยยี่สิบ Mark สอง นั่นเองนะครับ สภาพนะครับ คันนี้เจ้าของเดิมครับซื้อเก่านอกมามือเดียวนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ สภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะคันนี้ ระบบไฟครบหมดนะครับ ต่อกระต่ายใช้ได้หมด โหมด เอฟ ซี เอส เอช ใช้ได้หมดนะครับ ไปดูนะครับ สีเดิมๆนะครับ จากข้างนอกนะครับ ดู body ฝั่งเก๋งทางด้านซ้ายนะครับ สีเดิมจากนอกนะครับ ยังไม่เคยทำสี สวยๆเลยนะครับ boom arm สวยครับ body ครบนะครับสวย ช่วงล่างเลี่ยมๆนะครับ มีโซ่นะครับ สวยนะ เฟรมสวยนะครับเลี่ยมๆเลยครับเฟรม มาดูตัวเดินครับ ตัวเดินนะครับของเดิม master เลยนะครับ ตัวเดินไฮดาร์นะครับของเดิมสวยๆ ตัวเดินแรงครับคันนี้ ตัวนี้ฝาข้างสวยๆนะไม่มีรอยเลย เก๋งสวยนะ มาดูนะ ด้านหน้ากระจกครบครับ แอร์ฟิล์มครบแอร์หนาวนะคันนี้ ดู boom arm ได้เลย กระบอกไม่มีรั่วครับ อ่า boom arm อ่าตัวหนังสือญี่ปุ่นยังอยู่อยู่เลยนะครับ ต่อนอกมือเดียวนะคันนี้ ภาพเลี่ยมๆนี่สี อาร์มครับ มาดู serial LP ขีดสี่ เก้าหนึ่งเก้านะครับ Mark Two ตัวสุดท้ายเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าเป็น serial ห้าพันจะเป็น Mark Three นะครับ อันนี้สี่พันเก้าร้อย สิบเก้านะครับจะขึ้น Mark Three ละ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าเป็น Mark Two ตัวสุดท้ายนั่นเองนะครับ body ฝั่งทางขวานะฝั่งถังน้ำมัน สวยๆครับ สีดำจากนอก boom arm ทางขวา ตัวหนังสือญี่ปุ่นยังอยู่นะครับ มีจางๆหน่อยนะครับ สวยๆนะคันนี้ boom arm สวยนะครับ body สวยครับคันนี้ สีเดิมจากนอก มาดูห้องปั๊มไฮดรอลิกครับ ปั๊มเดิมจากนอกนะครับ โซลินอยยังต่ออยู่นะครับยังใช้ได้นะครับ ปั๊มเดิมนะครับ ของเดิมสวยๆนะ มาดูช่วงล่าง ตัวเดินขวาก็ไฮดรัสนะของเดิมติดรถนะเฟรมก็ เหมือนกันนะครับ สวยเลี่ยมๆ ก็เลือกเปลี่ยนมาใหม่สองลูกนะครับรถนำใหม่ ไปดูเครื่องกับปั๊มนะฮะ แผง control มาดูเครื่องยนต์ครับ เครื่องก็เดิมๆนะครับ Isuzu สี่สูบเทอร์โบนะครับ สี่ วี ดี หนึ่ง นะครับ หม้อน้ำของเดิมนะครับ ของเดิมเลย เครื่องยนต์ มาดูแผง control กับมอเตอร์สวิงครับ มาดูแผง control ก่อนครับ ของเดิมนะครับ เจ้าของเขาบอกว่ายังไม่เคยแกะนะครับแผง control มีแค่เปลี่ยนสายไฮดรอลิกบ้างเล็กน้อยนะ สวิตช์เพจนะครับหรือสวิตช์ไฟสวิงยังอยู่นะครับ ใช้งานได้ มาดูมอเตอร์สวิงครับ โอเคนะครับน็อตยังไม่เคยถอดเลยนะครับ ดูได้เลย น็อตมอเตอร์สวิงยังไม่เคยถอดเลยนะครับ ดูนะครับ น็อตมอเตอร์สวิง ยังไม่เคยถอดนะครับน็อต โอเคนะครับ เก๋งนะครับเก๋งสวยนะ ไม่บุบนะครับ มา boom arm SK ศูนย์สี่ห้า คันนี้ไม่ผุนะครับ ส่วนมาก Mark Two อายุเยอะแล้วส่วนมากจะผุ นะครับ จะผุแถวๆนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังเก๋ง แต่คันนี้ไม่ผุเลย ปกติ Mark Two จะผุแถวนี้ครับ อันนี้ไม่มีเลยนะครับ มาดูในเก๋งนะครับ ดูนะครับของเดิมมาจากนอกเลยนะครับ ตู้แอร์ก็ยังตู้เดิมครับ ดูได้เลย สวยๆแล้วตู้แอร์จากนอก สวิตช์ปิดเปิดแอร์ก็สวิตช์เดิมนะครับของนอก ตู้แอร์สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ไฟขึ้นหมดนะครับ เต่ากระต่ายนะครับ โอเคนะครับ สภาพเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเจ้า SK ศูนย์สี่ห้า นะครับรีวิวให้ดูชัดๆเลยนะครับคันนี้ บอดี้สวยนะครับคันนี้ ชมได้เลย ไฟสวิงไฟท้ายติดหมดนะครับคันนี้เดี๋ยวเรากำลังสั่งฝาครอบมาใส่นะ ติดนะครับไฟสวิงไฟท้าย โอเคเลยนะครับคันนี้สภาพเดิมๆ ด้านท้ายก็เดิมๆนะครับ นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ SK ศูนย์สี่ห้า ตัวนี้นะครับ เปิดราคาไว้ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ สนใจนะครับก็มาดูที่ร้านได้เลยนะครับ ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม แปด สาม ห้า ห้า เจ็ด นะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านกระเบื้องใหญ่นะครับตำบลกระเบื้องอำเภอสุพรรณบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตรงข้ามกับปั๊มพีทีเลยนะครับคันนี้ มาดูได้เลยนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ